รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ายิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมอ่าไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ at w หกสามห้า หรือสแกน คิว อาร์ code มาได้เลย at w หกสามห้า นะครับผม โอเคครับผม ไปไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ไฟกลมตัวนี้ เอ บี เอส นะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่า WAVE ชิดซ้ายไปเลยนะครับผมไอ้ราคา WAVE เลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะครับผมอ่าเขา service มาทุกระยะ แต่ว่าหน้าไมล์เนี่ยเขาขึ้นมา สี่พันเจ็ดร้อย โลนะฮะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย สองหมื่น โลนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราให้ดูอะไรกันบางอย่างนี่นะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะพันโล สี่พันโล เก้าพันโลนะครับผม เจ็ดพันโลนะอ่าเนี่ยหมื่นสามหมื่นสี่นะครับจนกระทั่งมาถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน โล เคลมเรือนไมล์นะครับผมเคลมเรือนไมล์แล้วก็มาเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน โล อันนี้มีบอกหมดนะครับผมรถบ้านมือเดียวครับคุณผู้ชม สองหมื่น โลก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ แล้วก็กุญแจแท้ครบ สอง ดอก book service อะไรมีครบนะครับ เครื่องสดเครื่องใหม่เป็นตัว เอ บี เอส ด้วยนะฮะ ตัวท็อปสุดของเขานะครับในซีรีส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Full แอล อี ดี ทั้งไฟเลี้ยวระบบไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะฮะ ยางหน้าหลังขอบ สิบเจ็ด นะครับ เป็น tubeless นะอ่าก็ไม่มียางในนะครับผมไม่ต้องกลัวจะปุ้งจะปั้งเวลาเหยียบตะปูนะฮะ สามารถบดไปก่อนปะสตรีมทีหลังได้อะไรประมาณนี้นะครับผมแผงเครื่องสวยสะอาดตานะครับผมนี่ไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ เอ บี เอส ให้ทั้งล้อหน้าและล้อหลังดิสเบรกให้ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มือหนึ่งแสนจะแพงนะครับผมประมาณแสนหนึ่งนะฮะทอนสองร้อยแต่เดี๋ยวมาดูราคามือสองครับแล้วยิ่งมาอยู่กับร้าน Wolfper Bike ด้วยนะฮะเราจับถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับหยอดโซ่ตั้งโซ่ให้เรียบร้อยนี่ พอร์ต เอ บี เอส นะครับอ่ะพอร์ตเบรกนะครับของนิสซินนะครับในพอร์ต เอ บี เอส นะฮะมีมาครบเลยจานขนาดใหญ่นะครับแล้วก็นี่กาดหม้อน้ำกันดีดหินนะครับผมตรงรุ่นของแท้ไปเลยนะฮะอ่ะแผงเครื่องฝั่งนี้ก็สวยงามนะครับ ฝั่งนี้นะฮะสวิงอาร์มมีอาจจะมีรอยแบบหินกระเด็นบ้างตามธรรมชาตินะครับของตัวรถนะแต่ราคาพิเศษแน่นอนเดี๋ยวจับถ้อยเสียให้ดูนี่นะฮะเครื่องเย็นๆนะมาเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันดีกว่า ปึ๊บ <coughs> กดจิ้ม ทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยมีไฟบอกเกียร์ด้วยนะอ่าตัวสามร้อยไม่มีนะครับผมในปีพิกัดปีเดียวกันนะครับ เอ บี เอส นะครับ N นะฮะเกียร์ว่างนะครับตัวนี้ก็จะบอกเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะฮะอ่าอันนี้รอบเดี๋ยวผมบิดให้ดู นี่บิดเป็นมาปั๊มติ๊กทำงานสมบูรณ์นะครับแล้วก็ถ้าจะไม่ผิดคันนี้รู้สึกจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้อีกหนึ่งลูกแถมไปให้ด้วยนะครับผมควันขาวไม่มีนะเดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมฮะควันขาวไม่มีนะครับระบบไฟเลี้ยวสมบูรณ์ติดครบหมดนะครับผมเปิดให้ดูเลย ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยติดครบหมดนะ นี่ เห็นไหม ไฟท้ายติดไฟเบรกปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับครบถ้วนนะไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ไฟสูงไฟต่ำ แอล อี ดี หมดนี่กด trigger กดค้างใช้ครบได้หมดเลยนะครับผมมีสวิตช์ off run ปั๊บเรียบร้อยนะฮะพร้อมใช้งาน อ่ะแล้วก็มาดูที่แผงคอกันบ้างนี่นะครับมอกยังอยู่เห็นไหมฮะไม่มีคดงอตอกดุ้งใดๆทั้งสิ้นนะครับแผงคอถือว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะ มาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะครับผมตัวนี้ที่บอกว่าราคาเวฟมันเป็นยังไงนะฮะผมจะขายราคาแค่เพียงยางหน้าหลังพร้อมใช้งานด้วยนะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงอีกนะฮะอ่าตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดนะครับบริการที่สองตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดนะครับผมจากทาง WOLFPER Bike เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะเราก็ตั้งโซ่หยอดโซ่เช็คให้เรียบร้อยนะครับเท่านั้นไม่พอบริการที่สามรับประกันตัวเครื่องยนต์ให้อีกหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยนะฮะจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันนะครับผมรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า และโซฮอล์นะครับผมใช้งานได้ค่อนข้างกว้างนะฮะเป็นหัวฉีดประหยัดน้ำมัน สี่สิบ โลลิตรนะคันนี้นะถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมอ่ะอันนี้คือแบบ average นะครับ ก็เรียกได้ว่าหายใจรดต้นคอกับเวฟเลยทีเดียวแต่คุณได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี มี เอ บี เอส มีดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลังขับขี่ไปไหนภูมิฐานกว่าแน่นอนนะครับผมอ่ะก็แล้วแต่คนชอบใครที่ชอบนะฮะจับจองได้เลยราคาไม่แพงอ่ะยางเนี่ยเป็น tubeless แล้วอย่างเงี้ยนะฮะ เอ บี เอส มาแล้วไฟ แอล อี ดี แล้วคือมันครบแล้วต่อให้เป็นรถในยุคนี้นะครับผมบางรุ่นก็ยังไม่ครบเท่าคันนี้เลยนะครับผมอ่ะจับจองกันได้เลยโทรไปได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า นะครับผมจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนนะฮะอ่าแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า นะครับผม แอท ไซ ดับเบิลยู หก สาม ห้า นะครับโทรอ่า add ไลน์กันมาได้เลยนะฮะเรารับซื้อรับ turn ให้ราคาสูงนะครับโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นนะไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ผมก็ชื่อเดียวกับชื่อ Channel เลย Wolfper Bike นะครับไปกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวไปดู XSR ต่อดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมคันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะฮะคันนี้เนี่ยเป็น XSR สีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับเป็นสีดำเงาแล้วนะนี่คุณผู้ชมแล้วที่สำคัญเลยนะครับวิ่งมาแค่ สี่พัน โลเท่านั้นตัวนี้เนี่ยใส่กล่องหลังของกีวีแท้มาให้ด้วยนะครับนี่ฮะไบเมกนะครับเป็นเบาะนะครับผมทำให้นิ่มนะเวลาคนซ้อนเนี่ยนั่งพิงหลังสบายไปเลยนะครับผมกีวีแท้นะคุณผู้ชมกีวีแท้ตัวนี้หลายพันแล้วนะยังไม่พอนะคุณผู้ชมนะ rack ท้ายใช้ของ Triple S เลยนะครับเฉพาะมือสองก็เป็นพันแล้วนะครับผมสภาพสวยใสใหม่กิฟยันสเตอร์ครับมาดูโซ่สเตอร์ได้เลยนะฮะเห็นไหมฮะใสกิฟเลยนะครับ swing arm สวยนะครับโซ่สวยนะครับโช้คเชิร์กนะครับไม่มีรั่วซึม ยางทุกอย่างเดิมหมดเลยนะฮะอ่ะแคงเครื่องฝั่งนี้กันบ้างคุณจะเห็น mark เดิมครบทุกจุดเลยนี่นี่นี่แล้วก็ดูดิฮะแคงเครื่องสวยใสสะอาดตาเลยนะครับผมไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีแปะไม่มีกระแทกนะฮะอ่ะมาดูแผงคอกันบ้างนะครับแผงคอสวยนะครับผมนี่ตรงนี้ใสนะฮะนี่ mark เดิมยังอยู่เลยคุณผู้ชมเห็นไหม mark เดิมยังอยู่เลยนะฮะสภาพดีมากๆนะครับตุ้มไปแฮนด์อะไรพวกนี้สวยหมดสภาพคันนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆนะครับผมจะสังเกตว่าล้อลอยนะครับด้านหน้าเพราะว่านี่ครับเขาใส่ขาตั้งคู่มาด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมใครออกไปต่างจังหวัด service อะไรพวกนี้นะขาตั้งคู่มันก็ดีแบบนี้นะครับผมนะล้อแม็กขอบสิบเจ็ดไม่มียางในเป็น tubeless เช่นเดียวกันนะครับผมปลอดภัยนะฮะแล้วก็นี่ครับการ์ดหม้อน้ำ Yamaha แท้นะ นี่แบรนด์ Yamaha แท้แล้วเป็นลายรวงผึ้งแบบนี้นะครับสวยมากแล้วก็กันหินดีดได้จริงนะครับปั๊มหน้านะฮะสอง pot นะครับผมจานขนาดใหญ่แข้งเครื่องฝั่งนี้สวยใสนะครับด้านหลัง Nissin port ใหญ่เหมือนกันนะครับผมจะมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างนะครับแบบนี้นะอ่าเป็นพวกแบบเวลาไปจอดเอี้ยวตัวอะไรพวกนี้นะครับเกิดขึ้นได้เป็นธรรมชาตินะครับผมอ่าตามธรรมชาตินะฮะก็ตัวนี้เขามีบอกว่าอ่ามีล้มลงบนพื้นดินนะครับบนพื้นพื้นทรายนิดหน่อยนะครับเราก็ตรวจเช็คแล้วจริงอย่างที่เขาว่าครับนี่เป็นรอยนิดเดียวเองนะครับแล้วก็ดูดิฮะ ไม่มีแบบไม่มีรอยแบบว่าอ่าล้มหรือว่ากระแทกหรือสไลด์เลยแม้กระทั่งแคงเครื่องคุณดูสวยเลยเห็นไหมฮะนี่ไม่มีการเก็บสีเลยนะนี่นะไม่มีการเก็บสีเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับ Wolfper Bike มีรอยบอกมีรอยนะครับถ้าเก็บงานเราก็บอกด้วยว่าตรงนี้เคยมีรอยและเก็บงานมาแล้วนะครับผมโอเคหลักๆประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับจับถ้อยเสียให้ดูนี่เย็นๆนะ คันนี้สวยมาก ใหม่จริงๆนะครับบอกได้เลยว่าใครได้ไปนี่คุ้มมากนะฮะ มาสตาร์ทกันหน่อย นี่ทีเดียวติดนะครับไม่ต้องบีบคันเร่งช่วยเลยนะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูนะฮะว่ามีควันขาวไหม เสียงเครื่องคือ smooth มากคุณผู้ชม รอบเครื่องขึ้น เห็นไหมฮะอ่าพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็นี่ไฟ trigger ติดนะครับไฟเลี้ยว ซ้ายติด ขวาติดนะครับ ด้านหลังนะฮะ นี่ ติดครบหมดนะครับไฟท้ายก็ติดครบนะครับอ่ะโอเคหลักๆประมาณนี้สวิตช์ off run เปิดปิดเครื่องอยู่ตรงนี้หมดปุ๊บมาเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะฮะกุญแจมีสองดอกนะคุณผู้ชมดอกหนึ่งอยู่ที่รถอีกดอกหนึ่งอยู่ในซองน้ำตาลซึ่งซองน้ำตาลอยู่ในกล่องกีวีนี้นะครับผมเล่มรถบ้านมือเดียวนะฮะเล่มพร้อมชุดโอนครบ book service ก็มีครบนะครับเข้า service ตอนร้อยโลกับสี่ร้อยโลแล้วนะฮะมาถึงตอนนี้ Wolfper Bike ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมใช้งานกันได้เลย XSR คันนี้นะฮะใครเอาไปแกะห่อพร้อมใช้เลยรถปียี่สิบสองจริงแต่จดหกหกครับคุณผู้ชมหรือปีสองพันยี่สิบสามนั่นเองนะฮะคือสดใหม่มากแล้วเวลาเขารับประกันเนี่ยเขา run ประกันตามปีที่ออกมาใช้งานหรือปีที่จดทะเบียนนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคันนี้นะครับผมก็เท่ากับว่ามีประกันตั้งแต่ปี สองพัน พันยี่สิบสาม นะนับไปอีก ห้า ปี ห้าหมื่น โลครับคุณผู้ชมครับ นี่สุดยอดนะครับผมบอกเลยนะฮะว่าคันนี้ใครหาอยู่นะครับผมประกันมันจะไปหมดอ่าหก หกสิบแปดนะครับปี หกแปดนะฮะโอ้โหอีกยาวไกลมากนะครับผมนะก็อันนี้เออโทษทีครับปี ยี่สิบแปด ขอโทษทีลิ้นพันกันนะครับผมอ่าปี สองพันยี่สิบสาม บวกอีก ห้า ปีเป็นปี สองพันยี่สิบแปด นะครับปีนี้เพิ่งปีเท่าไหร่เองนะครับผมประกันเหลือยาวๆเข้าศูนย์ได้สบายๆนะครับของแต่งก็เรียกว่าเกือบหมื่นแล้วนะฮะขาตั้งคู่นะครับกล่องกีวี rack ท้าย Triple S แล้วมีประกันศูนย์แบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาเดี๋ยวมาเปิดราคากันดีกว่านะฮะคันที่แล้วเนี่ยผมขายไปอ่าโอ้โหรถวิ่งรถสวยด้วยวิ่งน้อยด้วยนะฮะแต่ว่ามันเป็นปี สองพันสิบเก้า หรือไงนะครับผมหายไปห้า ห้าแปด ประมาณนะฮะโดยโดยประมาณ ห้าแปด คันนี้คันเถิบนิดนึงนะครับผม หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับโคตรสวยโคตรใหม่โคตรใสโคตรกริปนะฮะอ่า หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นใครที่หารถป้ายแดง XSR หยุดมองคันนี้ก่อนเลยครับเพราะมันรถเป็น สี่พัน โลแล้วมีของแต่งมาแล้วนะฮะเท่ากับว่าสมมุติเนี่ยอ่ะคุณบอกว่าคุณมีงบประมาณ หกหมื่น สมมุตินะคันนี้มันลง หกสามเก้า ใช่ไหมคุณเอากล่องกีวีคุณเอา rack ไปขายเนี่ยนะฮะเผลอๆเนี่ยได้มีเห็นเลขห้านะฮะบอกเลยถ้าคุณไม่ได้ใช้ตรงนี้คุณขายไปนะครับเผลอๆรถคันนี้เท่ากับว่าคุณได้ซื้อไปในราคาหลักเลขห้าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับคุณผู้ชมครับ XSR คันนี้นะฮะโทรมาได้เลยนะฮะศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้าไวสุดเร็วสุดบางทีสิบนาทีปิดจองกันหมดแล้วนะฮะรถจบกันค่อนข้างไวนะฮะบอกได้เลยนะครับว่าคันนี้คุ้มค่านะฮะราคาและราคา หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีนะครับกรุงเทพปริมณฑลนะอันนี้บริการแรกบริการที่สองตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง WOLFPER Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่เราเช็คให้หมดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องหยอดโซ่ตั้งโซ่ให้เรียบร้อยเรียกว่าเอาไปพร้อมใช้งานและมีรับประกันหนึ่งเดือนนะครับรับประกันตัวเครื่องยนต์จากทาง WOLFPER Bike ให้อีกหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับสามบริการนี้นะฮะจัดไปนะครับผมช้าอดแน่นอนโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ใครอยากจะขายรถอยากจะ turn รถได้ราคาสูงๆนะครับโทรมาได้เลยหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code add ไลน์ at ดับเบิลยู หก สาม ห้า นะครับผม at sign หนึ่งตัว W หนึ่งตัว หก สาม ห้า เราให้ราคาสูงรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติครับคุณผู้ชมเงามากสวยมากจริงๆนะครับผมช้าอดแน่นอนโทรมาได้เลยนะฮะจองก่อนได้ก่อนครับวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ